ที่เราจะเล่าข่าวต่อไปนี้ฮะคุณผู้ชมเพราะหลังจากที่ ปรากฏคนมองว่าการชุมนุมเมื่อวานเหมือนเรียกทหารมารัฐประหารหรือไม่ปรากฏน้องชายของคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกันนะ
อืม
คุณบรูคดนุพรปุณกันเป็นสสบัญชีรายชื่อและโฆษกของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
วันนี้ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวฮะคือเดี๋ยวนี้พรรคเพื่อไทยจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวทุกวันอาทิตย์เลยปรากฏคุณบรูคดนุพรก็เปิดเผยฮะสถานการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่าการชุมนุมนั้นเป็นการแสดงออกเป็นสิทธิตามกฎหมายและเป็นการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยปราศจากความรุนแรงปราศจากอาวุธและชอบด้วยกฎหมายแต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเป็นห่วงก็คือเนื้อหาและการปลุกระดมของแกนนำบางท่านด้วยความเคารพก็อาจจะหมายถึงคุณสนธิหรือว่าพี่สนธิเนี่ยแหละฮะที่มีการพูดถึงเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่อาจจะยอมรับได้แต่ขอเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนที่รักในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขว่าพวกเราจะไม่เดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วไปฟังเสียงของคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกันนะ
สิ่งที่พรรคเป็นห่วงก็คือเนื้อหา ของการปลุกระดมการปราศัยของแกนนำบางท่านนะครับที่มีการพูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร ก็เรียนครับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นไม่อาจจะรับได้นะครับและขอเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนที่ยังรักในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับว่า ให้ออกมาเรียกร้องครับว่าพวกเรานั้นจะไม่เดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้ว
ขออภัยนะฮะเป็นเสียงของเนี่ยฮะคุณบรูคดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อนะฮะแล้วก็โฆษกพรรคเพื่อไทยนะฮะเมื่อกี้ติดเพราะว่าพี่บีไปร่วมชุมนุม
คุณบรูคดนุพร ค่ะ อืม เรากำลังเล่าอยู่ว่า
นะฮะ
พี่ชายเขาขึ้นเวทีเขาไปร่วมชุมนุมส่วนน้องชายออกมาตั้งโต๊ะแถลง
ถูกต้อง ฮะขณะเดียวกันโฆษกพรรคเพื่อไทยฮะคุณบีนะฮะคุณบรูคดนุพรนะ
อ๋อ ค่ะ คุณบรูค
คุณบรูคดนุพรบอกย้ำเลยครับบอกว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนหลายคนมีความเจ็บปวดอย่างประเมินค่าไม่ได้มีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากกับการเรียกร้องและขัดขวางการรัฐประหารเพราะฉะนั้นจึงขอเรียนว่าทางพรรคเพื่อไทยไม่อาจรับได้เรื่องการปฏิวัติรัฐประหารนะฮะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน